Summit Capital Leasing ผู้นำด้านสินเชื่อเช่าซื้อรถมอเตอร์ไซค์ในประเทศไทยมากกว่า 29 ปี
ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Yamaha กับความสำเร็จของ XSR 155 Sport Heritage ที่สามารถสร้างกระแสและความนิยมให้เกิดขึ้นในตลาดมอเตอร์ไซค์ของประเทศไทย มันเป็นการผสมผสานกันระหว่างความโมเดิร์นและความคลาสสิก บวกกับเครื่องยนต์ 155 ซีซีที่ทรงพลัง สามารถขับขี่ใช้งานในเขตเมือง จะขี่ท่องเที่ยว ขี่แถวบ้าน ขี่ไปเซเว่นอีเลฟเว่นก็สามารถทำได้สบายๆ ถ้าจะบอกว่ามันคือรถสปอร์ตที่ใช้งานได้หลากหลาย แต่แฝงไปด้วยความคลาสสิกที่ดูแล้วไม่เบื่อ สามารถขี่ได้ยาวนานหลายปีไม่ตกรุ่น ซึ่งผมเชื่อว่ามอเตอร์ไซค์ตระกูล XSR 155 จะเป็นประวัติศาสตร์ที่ยาวนานจากนี้ไปอีกหลายปีข้างหน้าครับ ในช่วงปีพ.ศ. 2565 ที่ผ่านมา มันสามารถทำยอดขายได้สูงถึง 3,557 คัน ต้องถือว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี มันคือมอเตอร์ไซค์เฉพาะกลุ่มที่มีตัวเลขการขายสูงพอสมควร และก็มีแนวโน้มว่าจะเติบโตเพิ่มมากขึ้นในอนาคต ผมยังจำได้ดีครับว่าการเปิดตัวของ XSR 155 ครั้งแรกในโลกที่เมืองไทยของเรา วันที่ 16 สิงหาคม พ.ศ. 2562 มันเป็นการเปิดตัวที่ยิ่งใหญ่ครั้งหนึ่งของ Yamaha ในเมืองไทย เพราะว่า CEO ของ Yamaha Motor ญี่ปุ่น มิสเตอร์โยชิฮิโร่ ฮิดากะ ได้เดินทางมาร่วมงานแถลงข่าวด้วยตัวเอง และมีการโชว์วิสัยทัศน์ พูดถึงแผนยุทธศาสตร์ระยะยาว และก็แผนธุรกิจ 3 ปีของ Yamaha ในเมืองไทย โดย Yamaha Motor ญี่ปุ่นให้ความสำคัญกับเมืองไทยเป็นอย่างมาก โดย XSR 155 นั้น ทุกคนคงจำกันได้ ผมเคยบอกไปแล้วครับว่า คนไทยใน Yamaha R&D เป็นผู้ทำวิจัยข้อมูลและออกแบบในประเทศไทย โดยส่วนตัวของผมแล้วมีความชื่นชอบดีไซน์ของมันเป็นอย่างยิ่ง มันให้ความลงตัวครับ ไฟหน้าทรงกลม ถังน้ำมันทรงหยดน้ำ เบาะนั่งตอนเดียวยาวๆ ตำแหน่งท่านั่งสบายๆครับ อัตราเร่งความเร็วก็ใกล้เคียงรถสปอร์ตทั่วๆไป จากการทดสอบด้วยตัวผมเองจำได้ดีครับว่ามันวิ่งได้ถึง 140 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พื้นฐานเครื่องยนต์ก็เหมือนกันกับ YZF R15 หรือ MT15 เรื่องอะไหล่ไม่ต้องห่วงเลยครับ เพราะว่าผลิตในเมืองไทย มีการนำเข้าบางชิ้นส่วน แต่อย่างไรก็ตาม Yamaha Motor ไม่ได้มีการนำเข้า XSR 155 ไปขายที่ญี่ปุ่น แต่บรรดาร้านค้าหรือผู้นำเข้าอิสระ ได้มีการนำเข้า XSR 155 จากประเทศไทยไปขายที่ญี่ปุ่น ผลก็ปรากฏว่าในช่วงปี 2565 ที่ผ่านมา มันทำตัวเลขการขายได้สูงเกินกว่า 1,000 คัน ซึ่งถือว่าสูงมากครับสำหรับตลาดมอเตอร์ไซค์ที่ญี่ปุ่นในขณะนี้ มันบ่งบอกว่ามีกระแสเกิดขึ้นแบบเงียบๆ ดังนั้นนิตยสารยังแมชชีน สื่อมวลชนชื่อดังของญี่ปุ่น จึงได้มีการคาดหมายครับว่า Yamaha Motor กำลังพัฒนา XSR 250 เพื่อขายในญี่ปุ่น และ XSR 300 เพื่อตลาดในเมืองไทย และส่งไปขายทั่วโลก โดยภาพที่กำลังชมอยู่ในขณะนี้เป็นภาพ render หรือว่าภาพ CG ที่ถูกสร้างขึ้นมา โดยทางยังแมชชีนได้มีการนำรูปแบบดีไซน์ของ XSR 900 พี่ใหญ่สุดในตระกูล XSR Series มาเป็นต้นแบบในการดีไซน์ให้กับ XSR 250 และ XSR 300 โครงสร้างตัวถังก็จะเห็นว่าเป็นของ YZF R3 หรือ MT-03 พื้นฐานเครื่องยนต์ก็ชุดเดียวกันครับ Upside Down หน้าก็เหมือนกัน ถ้าบอกว่า MT-15 คือ sport naked หรือสปอร์ตเปลือย ที่เน้นความก้าวร้าวของดีไซน์ แต่ว่า XSR 300 หรือ XSR 250 จะให้ความ modern classic หรือ Sport Heritage อีกหนึ่งรุ่น ที่จะเข้ามาเสริมตลาดให้กับมอเตอร์ไซค์ในตระกูลของ XSR Series ความจริงแล้วถ้า Yamaha จะตั้งชื่อรุ่นว่า XSR 321 หรือ XSR 320 ก็สามารถตั้งได้ครับ เพราะว่าเครื่องยนต์ของมันนั้นมีขนาด 321 ซีซี ให้กำลังที่สูงถึง 42 แรงม้าที่ 1750 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดก็ 29.6 นิวตันเมตรที่ 9,000 รอบต่อนาที ซึ่งถ้า Yamaha จะตั้งชื่อรุ่นว่า XSR 320 แล้วก็มันจะช่วยเพิ่มมูลค่าให้กับตัวรถที่สูงขึ้น คู่แข่งรายสำคัญที่อาจไม่ใช่คู่แข่งโดยตรงก็คือ Honda GB 350 ในญี่ปุ่น ก็จะมีคู่แข่งอย่าง XSR 250 หรือ XSR 320 ก็อยู่ที่ว่า Yamaha Motor จะวางตำแหน่งไว้อย่างไร เรื่องราวการพัฒนา XSR 250 และ XSR 320 จะเกิดขึ้นจริงหรือไม่ เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ
คิดผ่อนมอเตอร์ไซค์สักคันนึกถึงเรา Summit Capital Leasing